อุ้ยโดนแล้ว ปลาอะไรวะ อ๋อ กัดไม่โดนเหยื่อมันเป็นอะไร ตามนะครับ ตามมาเป็นคลื่นนะ อุ้ยโดนแล้ว โอ้ยก็ตัวไม่ได้ใหญ่นะทำไมมันแรงดีจังวะ อืม โอ้โหนั่นนะ แรงอย่างเยอะอือหือ อืม โอ้ จะหลุดไหม จะหลุดไหม อือ ตัวแปดเก้าขีดได้ครับ แปดเก้าขีดได้ตัวนี้ โอ้โหกัดอย่างโหด กัดตั้งหลายทีนะครับน่าจะเห็นอยู่เนาะกล้อง เนี่ยครับเหยื่อตัวนี้มัน action มันดีนะผมว่า ปลากัดง่ายครับ แนะนำเลยจริงๆสำหรับ มือใหม่หรือว่าใครที่แบบ ตกปลาชะโดแล้วมันวัดไม่ค่อยติดอะแบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็นเบ็ดสามทางเนาะ มันกัดโอกาสติดยังไงก็ติดครับ ถ้ามันได้กัดอ่ะ โอ้สุดยอด กัดโหดมากครับตัวนี้ สุดจัด